มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของชาวบ้านที่จังหวัดพะเยากันบ้างค่ะคุณผู้ชมเป็นชาวบ้านวังบงนะคะเขาก็มารวมตัวกันมายื่นหนังสือเลยนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ขับไล่ผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีพฤติกรรมทุจริตแล้วก็ยังปล่อยให้มีการค้าขายยาเสพติดแพร่ระบาดในพื้นที่นี่นะคะก็เป็นตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ของหมู่เจ็ดบ้านวังบงที่ตำบลขวนอำเภอปงพะเยาค่ะพากันรวมตัวกันเข้ามายื่นหนังสือต่อนายอำเภอปงโดยมีว่าที่ร้อยตรีปรีชาพลอยบุตรปลัดอาวุโสอำเภอปงเป็นผู้รับเรื่องไว้นะคะในหนังสือนี้ก็มีใจความเรียกร้องให้ไล่นายธนูคำปาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดออกจากตำแหน่งค่ะเนื่องจากชาวบ้านเขาบอกว่านายธนูเนี่ยมีพฤติกรรมที่สอบไปในทางทุจริตเงินจากวัดรวมไปถึงมีพฤติกรรมสร้างความแตกแยกในหมู่บ้านด้วยโดยแบ่งแยกชาวบ้านเป็นฝักเป็นฝ่ายรวมถึงไปปล่อยให้ยาเสพติดระบาดแพร่ระบาดกันเข้าในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ยังนำพรรคพวกเข้าไปบุกรุกแผ้วถางป่าชุมชนนำมาเป็นพื้นที่ของตนเองแล้วก็ยังไปข่มขู่ชาวบ้านที่เป็นฝ่ายตรงข้ามด้วยโอ้โหหลายข้อหาเหลือเกินนี่นะคะนายธงศักดิ์แสงจันทร์แกนนำชาวบ้านระบุด้วยบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวของนายธนูคำปาแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งค่ะชาวบ้านเองก็เคยเข้ามาร้องเรียนต่อนายอำเภอแล้วครั้งหนึ่งซึ่งทางอำเภอเองก็ได้มีมติให้ลาออกไปแต่นายธนูเนี่ยขอไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็รับปากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ว่าจนถึงขณะนี้ตอนนี้นายธนูเองก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแต่อย่างไรเลยค่ะชาวบ้านเขาก็เลยเริ่มจะทนไม่ไหวกันแล้วนะคะมารวมตัวกันเข้ามายื่นหนังสือเรียกร้องกับทางอำเภอให้ดำเนินการกับนายธนูอีกครั้งหนึ่งนะคะดูซิว่าทางอำเภอจะตอบรับยังไงบ้างเพราะว่า
อืม
เคยเรียกร้องแบบนี้แล้วให้ปรับตัวก็ไม่ปรับซะอีกนะนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยมาเรียกร้องกันดังกล่าว
อืม
เอ่อเดี๋ยวไปต่อเรื่องนี้นะฮะเริ่มต้นจากกล้องวงจรปิดไปจับภาพนี้